One day trip in Pattaya ค่ะทุกคน
ไปกัน
เป็นอะไรอ่ะ
ปันเป็ดปันเป็ดปันเป็ด เรามาส่งเฉยๆเราไม่ได้เล่น <laughs> มี energy ไม่ออก
มี energy ไม่ออก you know.
รถไฟชมวิว
ยายา
คือรถไฟชมวิวเลยเป็นว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ไปเดี๋ยวจะไปทะเลกันสวยมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง wiwawawow TV วันนี้นะคะเรากำลังจะไป Pattaya แต่ว่าวันนี้พิเศษกว่าทุกคนเรานะคะจะไม่ได้ไปคนเดียวแต่ว่าเราจะไปกับเพื่อน One day trip in Pattaya ค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเพราะว่านี่เป็นการแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนครั้งแรกของเราเลยนะคะทุกคน
You've arrived at your destination.
ต้อง ไม่น่าใช่นะ ตอนนี้เกิดการงง เดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้เราถึงฟาร์มแกะแล้ว
ตอนนี้ถึงฟาร์มแกะแล้ว
ไปกัน ทุกคนเรามาฟาร์มแกะวันนี้คือแบบไม่มี plan เวอร์ <laughs> ไปกันเดี๋ยวเราจะไปปั่นเป็ดปั่นเป็ดปั่นเป็ด ทุกคนดูตื่นเต้นมากอุ้ยแลนด์มาร์ค ต้องถ่ายรูป Pattaya Sheep Farm
พี่คะปันเป็ดเท่าไหร่คะ4 คนมีใครนั่งบ้าง ฉัน 1 1 2แพรลง3ใคร
แอดมิน
งั้น4โอเคเรา4 คน
จะไปปั่นเรือดัก
ปั่นเรือดัก
โอเคครับ
ใส่ไงอ่ะ
นี่ว่าอันนี้มันหลุด
เว้ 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 อะไรวะเนี่ย ว้าวตื่นเต้นอ่ะ
อากาศดีฉันดีจริงๆเลย
แล้วดูเด็ด
นึกว่าอยู่ไอซ์แลนด์
ไม่สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ อุ้ยมีปลาเต็มเลย
ไหนอุ้ย ฮัลโหล
เราเจอคู่รัก เหนื่อยมาก
ว้ายเหนื่อยอ่ะ
คุ้มกับบรรยากาศไหมครับ
คุ้มมาก100ละคุ้ม100ละ
เออ
So happy นี่คะถ้านี้จะให้อาหารแกะต้องซื้อตรงนี้เหรอคะ50 บาท เอาไหนเอานี้
ได้ค่ะ
นี่นะคะ อ๋อคือมันให้อย่างนี้เหรอ เฮ้ยโอ้ยน้องจะไม่โดดใช่ไหมเราต้องใส่ในถ้วยนี้ เออ แล้วแพลวก็จะปั่น เอออุ้ย อุ้ยเจ๋งอ่ะ เอา
กินได้ไหม
เออไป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  เออ เออ เอา ตัวอีกแล้วอ่ะ เออ ให้น้องด้วยให้น้องด้วย เออ
เอ้า คือมันไม่อร่อยเหรอ
สวัสดีน้อง อุ้ยแกน่ารักจังเลย บ๊ายบาย ว้า ทุกคนอากาศร้อนมากอ่ะเขาเล่นอะไรกันอ่ะ เอิ่ม เอียงวะเอียงวะ อันนี้ใช้ยาสระผมม่วงไหมคะทำไมผมไม่หลุดเลยเนี่ย ร้อนเปล่า เราเป่ามาลงให้
พี่วาวาใจดีมากเลย
ผมปิวใช่ไหม น้องง่วงมากเลยอ่ะ จริงกู โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ย แกเปี้ยนลูกแกบี้ น้องกินแครอทอยู่ อุ้ยมีขี้ด้วย
พี่วาวาดูอะไรอยู่ครับ
ดูเพื่อน งู ปลอมเลยอ่ะ ไปดีกว่า เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเที่ยวปราสาท มาเร็วถ้าทีมนี้ไม่มีพัดลมอ่ะ อยู่ไม่ได้ ร้อน ว้าว สวยจังเลย
ถ้าเป็นหมูน้อยหมวก
ฮะ
น้อยหมวกแดง
หมูน้อย นี่ไงหนูน้อยหมวกแดง จ๊ะเอ๋ อุ๊ย มีหมาป่าด้วย
คุณยายของฉันกำลังป่วย
ทุกคนเดาได้หรือไม่ว่าใครคือรูปปั้นแฮลไปกันดีกว่าไปไปดิเร็วแฮล
คือขนตาจึ้งตัวจริงอีกอะโอ้โห
มันโชว์อ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย คล้ายอยู่นะ ไม่ร้องนะ อย่าร้องไห้เลย พอเหอะ ร้อน ทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปเล่น นี่
ลาดา
เครื่องบินอวกาศท่ามกลางอากาศตอนเที่ยง
ร้อนมากร้อนมากแบบมากๆยม
ไม่ร้อนน่าจะเราทำได้ เราไม่ยม
จริง เพื่อความอยากเล่น
มาเที่ยวกับเพื่อนทั้งทีเราต้องมี energy ไม่ออก you know เฮ้ยเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรรอไหมล่ะ จะไปเล่นอ่ะ
ได้ได้ได้ไปซื้อบัตรเหรอ
โอเคไปซื้อบัตรรอไป นี่ เรามาส่งเฉยๆ เราไม่ได้เล่น <laughs> มี energy ไม่ออก
มี energy ไม่ออก you know.
พี่คะจะเล่นอันเนี้ยค่ะ นี่ไง บายสู้ๆนะจ๊ะ ว้าว
Hello thank you.
ว้าว น่ารักอุ้ย Crybaby ทุกคน Crybaby เด็กม.6 แบบเราเนี่ยแหละเหมาะสุดๆ
แบบ glitter
อันนี้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่สำหรับการแต่งหน้ายังไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางแบบไหนก็แบบนี้นะคะ เหมาะมากๆ มีครบทุกอย่างในเซตเดียว
ใช่ครับ
ว้าว
แต่ละมื้อแต่ละ day have แต่แนวมาให้ think หนึ่งวัน thousand situations.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะกลับจากฟาร์มแกะแล้วเหนื่อยมากไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เซ็นทรัล Pattaya
เซ็นทรัล Pattaya
ตอนนี้เราค่ะมาชมวิวทะเลกัน แล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
ค่ะไปดูวิวกัน ว้าว เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกัน แล้วเราจะไปไหนต่อ Pattaya ปาร์คตื่นเต้น ไปเดี๋ยวเราขึ้นชั้น5ชั้น6ไปดูข้าวกินกัน เอออันนี้จี้นั่นแหละปูด
อืม
มา
กูดบอยมัมมัม
มัมกูดบอยคือร้านอาหารก็เยอะมากนะ เราเลือกไม่ได้ว่าเราจะกินอะไร อุ้ยบอนชอนซาลาเฟ่ชาบูชิ ไป ทุกคนสรุปมาจบที่ ฮาจิบังราเมนนะคะ รู้สึกเดินเลือกตั้งนานตอนแรกตั้งใจว่าจะกินร้านที่ไม่ได้มีที่ระยองใช่ปะสุดท้ายก็มากินฮาจิบังอยู่ดีเพราะว่ามันเสียเวลาไงเราตั้งใจวางแผนตอนแรกคือบ่าย 3ต้องถึง Pattaya ปาร์คแต่นี่บ่าย 3เพิ่งมากินข้าวนั่นแหละทุกคนมันก็เลยแบบพลาดเคลื่อนเราก็เลยต้องรีบเจออะไรก็กินไปเลยนะคะ นี่น่ากินเวอร์ ตอนนี้เราจะไปไหนทุกคน Pattaya ปาร์ค ตอนนี้เราถึง Pattaya ปาร์คแล้ว ว้าวอุ๊ยสวยมากอ่ะ ชอบอ่ะ
ไม่ถึงเราเหรอขอบคุณมาก
อุ้ย
มาถึงวิว
นะเอา
เลขเซฟ
ช็อกฟิลเวอร์
เป็นอะไรอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราจะไปเล่นรถไฟเหาะ เพื่อนเราไปแล้วนะคะทุกคน
รอได้ยินรอเพื่อนกรีด
หน้าฉ่ำเงามากอ่ะ
ฉ่ำเกินฉ่ำเกิน
เหงื่อ หน้าฉ่ำเหงื่ออุ้ยไปแล้วอ่ะตื่นเต้น
คือทางไหนเรา
เราฟังเสียงกรี๊ดนี่ตอนนี้นึง เสียงอะไร
เสียลิจิตไม่มีเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
กูขำอ่ะ
น่ากลัวแล้
เฮ้ยกูอยากเล่นอ่ะกูชอบโอ้ชอบ
วกลัว นี่ เป็นไงบ้างลิจิตเพื่อนรัก ร้องไห้ทำไมอ่ะ
กลัวไหมครับ
กลัว
ไม่กลัวนะเพื่อน
ยอมรับ
ไม่กลัว มาเจ็บกูกรีดเลย
จิบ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 
รอบสอง
ไม่เลย
ขอเมียไว้เดี๋ยวค่อยเอา
อีกรอบหนึ่งเพื่อน
อุ้ยทำไมน้าเพื่อนเป็นอย่างนั้น
รีวิวเครื่องเล่นเมื่อกี้หน่อยรีวิว
ชิลมาก
โอ้
คือเงียบกริบ
ชิลสุดๆ
เมื่อกี้คือเงียบมาก
ไม่เมื่อกี้ที่เราเล่นอ่ะมันคือเสียงพี่เขาข้างหลังเว้ย
ใช่ แต่จริงๆเมื่อกี้คือเสียงวาวานะ
บ้าเขาไม่รู้แล้วไม่ถ่าย
เดี๋ยวสี่คนนี้จะเป็นตัวแทนไปเล่นสวนน้ำส่วนเราสองคนก็เป็นตัวแทนเล่นเครื่องเล่น
ไปเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปเล่นไวกิ้งจะบอกว่าเนี่ยเป็นการเล่นเครื่องเล่นครั้งแรกของเขาเลยนะ
ของเขาเหมือนกัน
ไปทุกคนไวกิ้งนั่งไหน
หลังๆเลย
หลังสุดเลยเหรอ กลัว เราไม่มีใครเล่นเลยมีเราสองคน
ดี
ต้องมัดผมนะทุกคนไม่งั้น
เดี๋ยวปิว
จริงอุ้ยออกมาเลย
อุ้ยรัดแน่นมากชอบอ่ะ safety ดี safety ดี
ก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้น
ไม่ว่ายังไม่สูง
มาเลย
เดี๋ยวอ่ะ ไม่ไหวแล้ว สูงไป กลัว
เมื่อกี้สูงมาก
มันสูงไปนะ แล้วอันนั้นนะไม่เอา เอาแล้วถ้าวางไม่เล่นแล้วเขาจะเล่นกับใครอะ
ทุกคนดูดิแมวจะให้เล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็มันแหละอันสุดท้ายแล้ว
สูงขนาดนี้ ถ้าตายอ่ะ มา นี่ต่อไปเราจะเล่นคืออันนี้นะคะทุกคน Tower Shot สูงมากดูดิ โอ้โห อันนี้คือเราดูเขาเล่นก่อนนะคะว่าประมาณไหนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน โอ้ยนี่แหละจังหวะตรงเนี้ยอุ้ยน่ากลัวมากไม่เอาอ่ะไม่เล่นละ
เฮ้ย ขนาดนี้แล้วอ่ะ รีวิวเครื่องเล่นหน่อยค่ะ หลังจากเล่นมาทั้ง3อัน
อุ้ยสนุกมากอันนี้เอาจริง
ขอจัดลำดับความน่ากลัวสุดไวกิ้งโคตรน่ากลัว ส่วนอัน2ให้รถไฟเหาะอันนี้ให้อันดับสุดท้าย
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเสียวแค่แบบตอนขึ้นน่ะ แล้วกับตอนลงแค่แป๊บเดียวแล้วที่เหลือมันก็แบบตรงแต่งอยู่ข้างบนใช่ป่ะมันนิดเดียวอ่ะแต่ที่ตกครั้งแรกอ่ะอันนั้นอ่ะเหมือนตกเหมือนตกอะไรสักอย่างจริงๆอ่ะสวยมากเสียดายที่ไม่ได้โทรศัพท์ขึ้นไปอ่ะโคตรสวย
วิวอะสวยมากมันเห็นทั้งสวนน้ำกับทะเลเลย
คือ ใช่เห็นทั้งสวนน้ำกับไปทะเลทั้งหมดเลยโคตรสวย แต่ไม่เป็นไร ทุกคนก็เห็นวิวที่เราเล่นไปแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าฝั่งเพื่อนที่เล่นน้ำเป็นไงบ้างแต่ฝั่งนี้
ใกล้ตายละ
หวาดเสียวจะตายอยู่แล้ว โอ้ยเหนื่อยมากอ่ะแต่สนุกชอบชอบชอบ
เหมือนกันเหมือนกัน
ป่ะเดี๋ยวจะไปทะเลกัน
ไปกันต่อ
เย้ ถึงแล้ว <laughs> sorry ว้าว สวยมากทุกคน ว้าว เฮ้ยเขามีแต่เขามาเล่นวอลเลย์ฟุตอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
วอลเลย์บนชายหาด
นั่นแหละสักอย่าง อุ้ยนึกว่าถ่ายหนังอยู่เนี่ย
ถ่าย MV โอ้ย
อุ้ยระวังเดี๋ยวล้ม สวยมากอ่ะ ไปเดี๋ยวเราสองคนนะคะจะไปจองรถไฟเพราะว่าเราจะนั่งอะไรรถไฟชมวิว
สอง ยายายา
คือรถไฟชมวิวเลยเป็นว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่คือแบบแค่เห็นรีวิวแล้วก็อยากมาแล้วเราได้คิวนั่งรถไฟแล้ว ไปเร็วทุกคนคือที่แบบอยากมานั่งรถไฟอ่ะเพราะว่าอยากมาถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันครึ้มมากเลยเนาะดูท้องฟ้าครึ้มมาก อุ้ยลมเย็นมาก นี่เดี๋ยวให้ดู นี่นี่วิวนะทุกคน ร้อนออกแล้ว ร้อนมาก พอปิดประตูปุ๊บร้อนเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตอนที่ถึงทะเลอ่ะจะมีแดดให้เราหรือเปล่า
ต้องมีภาวนาว่าต้องมี
ใช่
ไม่งั้นไม่
ถูก50 บาทเราต้องคุ้ม
จริง
ทุกคนตรงนี้ทะเลสวยนะตรงนี้สวนน้ำนะคะให้ดู นี่ สวนน้ำ วันนี้นะคะก็จบแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน เย้ บ๊ายบาย
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ